ด่านนี้ด้วยว่ะ
โอ้เจอด่านเกมโคตรบ่อยเลยมัน
ด่านเกมว่ะ แปลกๆนะ เงียบแปลกๆนะ
มันไล่พี่เหรอนะ
ใครอ่ะไม่เห็นมีใครคน
เห็นมันไปทางพี่
ใช่เหรอ ตัวอะไรวะ
มันเดินอยู่นะเมื่อกี้ แอปเปิล
ตัวไรตัวไร
ยังไม่รู้เลยพี่ แถบหรือเปล่า
เอ เอฟ เค ป่ะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วเห็นแล้ว
ตัวอะไรพี่
ไม่ใช่นี่หว่านั่นมันเอิร์ธนี่หว่า
<laughs>
เขาถีบประตูอยู่ข้างล่าง
ใช่เหรอ
ใช่พี่เมื่อกี้เสียงถีบประตู
เออว่ะ เฮ้ยแถบว่ะ
คิดว่าน่าจะแท็บเลย
ไล่เพื่อนอยู่เหรอไม่ใช่ครับมึงไม่ดิ
ใช่
ทำอะไรวะเนี่ย
เซตแท็บหรือเปล่า
เซตแบบตึงเลยเหรอเซตตึงเลยเหรอ
โอ้พี่มันเซ็ตแบบตึงเลยอะ
ตึงเลยเหรอ
ตึงแบบตึงเลยอะ
โอ้โห ตึงเปรี้ยเลยเขาเซ็ตแท็บไว้
อุ้ย
นะพี่ มันมีข้างล่างสองอันเลย
โอเคโอเคเห็นแล้ว
เฮ้ยพี่พี่ไม่มีไม้มีไม้พี่พี่ไม่มีไม้ไม่มีไม้
เอามาดิมาดิเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีไม้เฮ้ยพี่ไม่มีไม้สวยครับพี่สวยครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไปก่อนแล้วมันตามกูไงชิปหายแล้ว
สวยครับพี่สวยครับพี่ แล้วทำไมไม่มีไม้วะ
มาเลยครับพ่อหนุ่ม
เฮ้ยพี่ไม่ได้เล่นเลยนะแต่ไม่มีไม้
มาเลยพ่อหนุ่ม
กำลังไล่ดีแท็บให้อยู่
โอเค
อยู่พี่อยู่พี่
แถวโซนห้องเย็นอะไม่มีแล้วนะ
เดินอย่างไว เดินอย่างไว อู้
<laughs>
อู้เดินอย่างไว
ฮู้ ฮู้
ชิบหายแล้ว
วางไปเลยพี่พี่เจอไม้ตรงไหนพี่วางไปเลยแต่เหลือให้ผมเล่นด้วยนะ
เออ อยู่ข้างล่าง
<laughs> เขาเซตเต็มข้างล่างเลย
มาดิเซตเต็มเหรอเจอม้าเลยเซตเต็มเหรอเจอม้าเจอม้าม่วงเจอม้าม่วงปะล่ะ
มาพวก
เจอปะล่ะ
มือ
ยังไงมะหนุ่มม้าม่วงปะล่ะยังไงมะหนุ่ม ยังไงมะหนุ่ม
หลุดได้พี่มันอยากงานพี่นานอย่างวะ
หลุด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  นี่ไงครับมะหนุ่มไปแล้วเจอม้าม่วงปะล่ะ
ม้าม่วง
ตึงเหรอตึงเหรอ เดี๋ยววะไปก่อนละ มันตามกูมาด้วย
เฮ้ยพี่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 ทำไมเสียงใกล้ผมแปลกๆ
โอ้ เฮ้ยโทษโทษ
ทำไมเสียงใกล้ผมแปลกๆไปด้านนี้
โอ้ วนบางนี้อืมโดนอืมตั้งแต่ไม่พร ไม่ทัน โอ้โหกับหลุด
อยู่เสาขาวนะ
กลับมากลับมากลับมาเอาแท็บมาวาง เอาแท็บมาวางเอ่อ วางตรงพี่เหรอใช่เหรอวางตรงนี้เหรอพ่อหนุ่มเฝ้าเหรอ วางตรงข้างหน้าพี่เลยแถบวางข้างหน้าเลยตรงนี้ วางนี้
แบบมาพี่
ยืนเลยแล้วยืนแล้วยืนรอเลยโอ้โหชัดเลย ฟันซ้ำด้วยโอ้โหชัดเลยชัดเจนแล้วนี่ชัดเจนแล้ว
เป็นหลุด <laughs> ลิ้นหลุดดีนักเดินเฝ้าเลย
แล้วนะพี่
ยืนเฝ้ายืนเฝ้าเลยจ้าปั่นเลยจ้า ปั่นเลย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 เป็นสองได้ยาวๆยืนเฝ้ายืนเฝ้ายืนเฝ้า
เสร็จพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม มันยืนจูบเลยเหรอ
ใช่มันยืนยืนเฝ้าวางแถบข้างหน้าพี่อันหนึ่ง แล้วมันก็ยืนเฝ้าพี่เลย ไม่ยอมไปไหน
ต้องไปช่วยแล้วแหละเฟซซ้อนอ่ะ
มันเดินโซนมันเดินโซน
อุ้ย
โอ้โห แย่
ปั่นเลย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 
ปั่นไฟอยู่
เพื่อนเพื่อนปั่นได้ไหม
สวยสวยสวย
เอา เสร็จแล้วเนาะ
สวยสวยสวย เฮ้ยงานแม่พร
เออไม่ได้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 ไม่ สวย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 พี่ผมมาผมมา
สวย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 
ผมมาผมมา
แต่เสาพัง <laughs>
เอาเด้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 
เฮ้ยพี่พี่ พี่เข้าไม้เลยพี่ลงไม้เลยพี่ลงไม้เลย
เอาเด้พ่อหนุ่มเอาเด้พ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่ม
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย เอา พี่
ไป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 
ไปเลยพี่วิ่งไปเลย
ได้ดูทางประตูไหมน่ะ
ตูไหนวะ
ไม่ได้ดู
วิ่งตรงว่าวิ่งตามหนูมาเมื่อกี้
จาน
ฝั่งที่หนูวิ่งมาสวนมา
ไปเลยพี่เดี๋ยวเราก็เจอเองทางขวาน่าจะมีประตู
โอเคสวยครับสวยครับทุกคนสวยครับ
เลี้ยวขวาพี่ เลี้ยวขวาเพื่อออกประตู
เอา
อู้ผมมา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 
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่คิวเทคคิวเทคคิวเทคเอ้า
เอาแล้วมีติวเลย
เออสวยสวย
ผมมาผมมาพี่ผมมาผมมา
ล้มหน้าประตูไหมน่ะ
ผมมา
สวยสวย
อู้รอดละ
สวยล้มได้อ้าวมายืนตรงกำแพงงอนเลย
<laughs> งอนเลยงอนเลย
งอนเลย
งอก่อนงอก่อน
งอก่อน
งอก่อนงอ
วางไฟฉายลงให้มันเลย
<laughs> งอก่อน
มาวางวางของให้วางของวางของ
วางไว้ใช้ วางวางของงอ <laughs> เออพี่
แล้วก่อนไหนงอนสิลูก
งอนงอนงอน
<laughs> ก่อน
สองหน้าแกงอน
ไปสงสารเขาไปเถอะสงสารน้องเขา
ไปน้องมาแป๊บ เข้าน้ำก่อน
โอ้
เจ็ดแถบตั้งนาน
เซ็ตนานเกินมะหนุ่ม แล้วอ่ะ
เกินไป
แยกตัวปะ
อืม ขอปั่นไฟก่อนนะ ไอเดี๋ยวบล็อกเสาเดี๋ยวไปบล็อกใครโดนไปแล้วรอบนึงอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปบล็อกนะ ตอนนี้เอาเครื่องก่อน
อยู่กับกูอ่ะ ไหนวะเนี่ย
เสียงแบบเสียงแบบนี้ด็อกเตอร์ป่าวะ
ไปด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์
หุ้ย
เหมือนได้ดูด้านบนนะ ไม่ไม่ใช่ด้านบนด้านล่างนี่แหละ
เนี่ยวะ
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง ทางออกอ่ะ มันอยู่ไหนไม่รู้นะ หลุดหลุดหลุด
มันอยู่ข้างล่างเหรอ เมื่อกี้มันอยู่แถวแถวห้องไอห้องล็อกเกอร์อะ เครื่องอยู่ไหนวะ
บุญนี้จุดนี้เด็ดมากๆกลางด้านบนนะ
เอาสวยเลย มันข้ามตามข้ามตาม มาเพื่อนจุ่มเลยจุ่มเลย
ลบ กดแต่ยังไม่ติด
เออ เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ
เฮ้ยหลุดว่ะ
ดูเด็กก็เล่นถอนเสาขาดขนาดนั้น
อืม
<laughs> ตึงๆอ่ะถอนเสาตึง
ไล่ต่อปะน่ะ
ๆจะเหลือครับ
ไม่แน่ใจอะ
ไล่ต่อว่ะ
<laughs> ไล่ต่อไล่ต่อ
ยื้อไว้ยื้อไว้ฮิวตัว
ยื้อ
เสากลาง
เองอยู่
ไว้ยื้อไว้
เสากลาง บอกว่าเสากลาง
ยื้อไว้
ลงไม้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 
เสากลางเสากลาง
ยื้อไว
ไม่
้
ลงไม้ลงไม้ลงไม้
ผม ผม ผมเจ็บอยู่แป๊บหนึ่ง
เอาไม่ไม่ถอนเสากลางไว้ก่อนนะไกล
ยื้อไว้ ยื้อไว้
ลงไม้อุ้ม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 
โอเคโอเค
ยื้อไว้แล้วเฮ้ย
เสากลางอ่ะ ลูกเองได้นะบุญอ่ะ
เฮ้ยวืดวืดวืดก่อนพะหนุ่มวืดก่อนพะหนุ่ม
เอ๊ะ มันลูกเองได้มันลูกเองได้บุญ
เฮ้ย
บุญมันลูกเองได้น้อง
เฮ้ย
ถอนรอ ถอนรอเลยตรงกลางเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โคไม้ว่ะ
มี มีโก้ว่ะ
เฮ้ย บล็อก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  เฮ้ย บล็อกบล็อกบล็อกเฮ้ยเฮ้ย
เครื่องหน่อยฮะ
เฮ้ย
มีโก้ว่ะ
เฮ้ย
ปั่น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 โชว์ปั่นโชว์เฮ้ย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 
มีวุ้นว่ะ เฮ้ย ลง
เฮ้ย
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน กลับมากลับมาคนเดิม
เฮ้ ย ปั่นต่อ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 
มีโก้เหรอจ้าหนู
ดูก่อนดิ
ปั่นต่อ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 
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ปั่นต่อ
อุ้มแล้วเสาเสากลาง
โอเค
บล็อกเนี่ย
ปั่นต่อปั่นต่อ
ไม่ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวผมบล็อกเองผมบล็อกเอง
เอาไว้ก่อนหนึ่งที
อ่ะกลับมาที่เดิมโดนกันต่อที่เดิม
ปั่นต่อปั่นต่อ
เฮ้ย รอบยาวนะเว้ย
ปั่นต่อหิวหิว
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อะไรก็
เอาผมเนี่ย
เฮ้ยมามาต่อ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชีวิตฉันนะเป็นของ
เฮ้ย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 
คน
ผมรอบที่ดีที่สุดของผมคนมีคนเทไม้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว แต่มันไม่เอาผมนะมันมันตาม มันตามใครไม่รู้มันหามันหาคนมันหาคน
ตามใครตามใคร
อยู่ไหนวะ
เออผมผมต้อง
หาตัวการที่ทำให้ชีวิตพัง
ผมต้อง support คุณเอว่ะไม่ได้ว่ะ
เอ้ยไม่ผมยังได้อีกเอ้ยชิบหายแล้วกู
เข็มก่อนหนึ่งเครื่อง
สวย
ลงไม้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 
มาผมมา ผมบล็อกผมบล็อก ไม่ทันว่ะ
กลางคุณติวพร้อมยัง
ผมมาผมมาวิ่งไม่ทัน ชิบหายแล้วเออ เออ
ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
อยู่ให้ผมหน่อยครับ
โอเค
แค่นี้ฟื้นฟูอยู่ ชิบหาย
ชิบหายวะ
ตรงกลางยังไม่เกิด
จะไม่ทันหรอคุณ
ได้อยู่ได้อยู่ตรงกลางเสายังไม่เกิด
ไม่อุ้มไม่อุ้มคุณติวไม่อุ้มไม่อุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุกลุกเองได้ลุกเองไม่ไม่
มี
เฮ้ย
ไม่ไม่
มีโก้มีโก้
อีโก้อีโก้สูงอีโก้สูงตรงนี้ เฮ้ย โอ้เฮ้ย
เออมันมันอันตีอันตี
เต็มตัวเต็มตัวถอนถอนถอนเลยถอนถอนเลยถอนเลยถอนเลย
อุ้ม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 
ถอนแล้วถอนแล้ว
เฮ้ย
เสากลางเสากลาง
เฮ้ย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  ตายยาไปก่อน
แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว เดี๋ยวรอบรอบยาวอยู่ในเกมหน่อยมา
จบแล้ว
โอ้ย
ชิบหายแล้วอย่างไกล
ชิบหายแล้วได้แขวนแล้วได้แขวนแล้วได้แขวนแล้ว
ไกลเลยครับ ให้เข้าหน่อยก็ได้แหม
กูว่าแม่งมองมองหาคนรอบตัวอยู่
เฮ้ย มัน แอบตีหา
เอาไปก่อนหนึ่งเครื่อง
จูบ บอกเลยว่าจูบ
จูบเจออะไรใครเขาให้จูบกัน
โปอยู่หน่อยโป
ไอ้คุณปุ้ย
สวยเลย เอามาไง เอาไปตามเอว่ะ
ยังยังยัง มันมันเอาตัวการมันเอาตัวการ
เฮ้ยเราไป
ตัวการที่ทำ
เฮ้ย เออ
เขาตัวการอยู่นะตัวการที่แบบทำให้เขาชีวิตเขาพัง
เออ ต้องตามใครวะน่ะ
ไม่รู้ตามใครไม่รู้สองคนนั้นไปอะ
เฮ้ย ตามตามมั่วตัวเลยว่ะ
เอาตามตาม
เอ๊ะหมด
โอ้โห
มั่วเลยคนนี้หมอนี่
รวน
แล้วก็ตามกูไง
รวนหมดแล้ว อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ตามผมมันตามผม
โอเคโอเคโอเค สะบัดอยู่สะบัดอยู่
รวนหมดแล้วเหรอ
ไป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  regroup
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสะบัด
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
โอ้ย
ปอดน้ำมันมาแล้ว
ไม่น่าทันว่ะ
คุณเอขั้นสามอ่ะคุณเอต้องสะบัดก่อน
เออผมต้องสะบัดใช่
ไปชิบหายมันเจอผมคุณรุ้เข้าคุณรุ้ มันไม่รู้มันไม่รู้
<laughs> หมาวะ
เจอคุณเอ
ไม่มาไม่มามันไล่ตีมันไล่ตีเอไล่ตีเอ
มา
ผมเห็นอยู่มันไล่ตีเออยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในอีกเครื่องอยู่ไหนวะ
ได้
ห้องเสือห้องเสือมีเครื่องเปล่า
เราต้อง
เสือโคร่งเหรอเฮ้ยเจอแล้วเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วปั่นอยู่ปั่นอยู่
เออ
อยู่ไหนวะเนี่ยโบ
อยู่ฝั่งบูนอยู่ฝั่งบูน
อยู่อยู่หน้าอยู่หน้า
โอเค
อยู่ตรงกลางแล้วอยู่ตรงกลางแล้วอยู่ตรงกลางแล้ว
ห้องพัก
รอแบบ
อติ
รอประตูรอประตูเลย เจ็ดสิบแล้ว
ประตูตรงไหนฮะ
เก้าสิบครับเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ
ประตูหลังเหรอ
ประตูหน้าดิ
เอาประตูหน้าไม่เปิด
หนึ่งร้อย
ไม่ใช่
มันยังไม่เปิดเครื่องยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ประตูหน้ามาเลยประตูหน้ามาเลย วิ่งมาเลยครับประตูหน้าครับ เก้าเก้าเก้า
มันตามไปนะมันตามไปนะอุ้ย
ไอ้มึงแม่งติดบั๊กไอ้เหี้ยผมติดบั๊ก
ข้างบนเหรอ
ติดบั๊กครับทุกคน
อุ้ยชิบหายมัน แขวนเสาล่าง
โอ้โหแม่งถอดไม่ทัน
ไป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 
ไปวิ่งมาวิ่งมา
เปิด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 ผมวิ่งมาเปิดแล้ว
เออ เปิดประตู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  สวย
ย่อย่อ
อ้า
ย่อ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 
อ้า ไปแล้ว
Shake it, shake it. Shake it, shake it.